ปวกกำลังออกใหม่ๆจ้ะ ป๊าดพี่น้อง เห็ดปวกจิกเด้อจ้ะ พุ่นนะ งามหลายจ้ะพี่น้อง พุ่นนะพี่น้องอ่อนซ้อนหลายจ้ะ เพิ่งเริ่มเกิดเด้อค่ะนี่ มาเบิ่งนำกันมาลุ้นนำกันเด้อค่ะ ป๊าดงามคักพี่น้อง หืม หายแห้ง เริ่มบานแล้วก็มีจ้ะ ทางนี้กับแมนเด้อจ้ะ ป๊าดพี่น้อง ออนซ้อนนำกันว่าจ้ะ ป๊าดงามคัก ทางนี้กับแมนจ้ะ เริ่มเกิดค่ะพี่น้อง ทางนี้กับแมนจ้าพี่น้อง แรกๆเห็นใบปูดๆขึ้นมาพี่น้อง คิดว่าหยังเห็ดบ่เนาะ